心地のいいそんな場所にずっといても、微笑みさえ雲のように消えてゆく。この激しい風の中で立ち止まっていることなどできないのさ。夢を描くだけで走り出さなければ何も始まりはしないから、明日には何が待ち受けているのか今は知らない。確かめたい希望のかけらをポケットに詰め込み、空の彼方へ行こう。
เอาแล้วนะก่อน
เข้ามาเลย
ไม่ได้หรอกหลบเถอะเดี๋ยวก็ตายหรอก
โค
ก่อน
เฮ้ยบอลน่ะ ทะลุออกไปโน่น
เป่ายิงชุบ
อุตส่าห์คำนวณเผื่อไว้เพื่อรับแรงกระแทกแล้วเชียว เอาเถอะ ถือว่าโชคยังดีที่ยังไม่ทะลุไปถึงไหน
บอลมันฝังเข้าไปตั้งกี่เมตรแล้วนะ
สงสัยคงไม่หล่นลงมาแล้วละมั้ง
ก่อน
เป็นไรป่ะ
เฮ้ยก่อนทำใจดีๆเอาไว้นะ
ก่อน
ฉันน่ะไม่เป็นไรเลย
ยังจะทำเป็นผู้ดีให้ตายสิเราแล้วเป็นห่วงแทบตายน่ะ
ฉันใช้โคด้วยมือป้องกันส่วนหัวเอาไว้เท้าก็เลยเหยียบพื้นไม่มั่นคงอ่ะ มือของฉันน่ะ ยังสู้ไหว ลูกต่อไปต้องรับได้แน่ ยังไงซะฉันต้องรับให้ได้
โดนหนักขนาดนี้ยังใจสู้อีกแล้วเนี่ย
จุดที่บอลน่าจะตกลงมา ทีมของกรจะได้เป็นฝ่ายตั้งบอลเล่นต่อ แต่เพดานกับผนังก็จัดว่าเป็นส่วนที่ต่อเนื่องกับพื้น จึงถือว่ากรต้องออกจากสนาม
เดี๋ยวฉันก็จะใช้คำว่าแบงค์แล้วกลับเข้ามาใหม่
แต่ว่าจะไหวเหรอ
ฉันจะเล่นต่อ
ลองแบบนี้คงห้ามไม่ฟังแล้วล่ะ
เอางั้นก็ได้ แต่ว่า จะใช้คำว่าแบ็คก็ต่อเมื่อเหลือสองคนอยู่ในสนามอะโอเคมะ
อืม
เอาละเมื่อคุยกันจบแล้วก็โอเคมาเริ่มกันต่อได้เลย เอาไป
ก่อน ฉันจะถ่วงเวลาเอาไว้ให้รีบไปทำแผลเถอะ ถ้าเราส่งบอลไปเรื่อยๆแบบนี้ไม่ถือว่าผิดกติกาใช่ไหม
ไม่ผิดแต่น่าเกลียดครับ
ไม่เป็นไรมากใช่ไหม
อืม ตอนเนี้ยค่อยยังชั่วแล้วล่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
นี่
เฮ้
โดนย้ำอยู่ฝ่ายเดียวเลยฉันชักจะทนไม่ไหวแล้วล่ะนะ ฉันขอเอาคืนบ้างนะเรเซอร์เอาเลย พร้อมนะ รับลูกนี้ไปเลย แบล็คโกเรน
ใช้ตัวสีดำสลับตำแหน่งกับคนอื่นได้ด้วยเหรอ
ต้องโดนซะมั่ง ทีนี้จะได้ออกนอกสนามไปซะเลย
แล้วก็โดนจนได้
แบบนี้ถึงจะออกนอกสนามแต่ก็ยังสามารถกลับมาลงสนามได้อีก หรือจะปล่อยให้มันรีบใช้สิทธิ์แบ็คแต่เนิ่นๆเลยก็ดี แถมเป็นบอลนอกสนามของฝ่ายเราด้วย
อะไรนะ ฮะนั่นมัน
โกเด้น
แรงดีไม่เบาเลยนี่ ระวังอย่าให้แรงตกก็แล้วกัน ถ้าผู้ใช้เน้นสลบไป อสูรเน้นก็ต้องหายไป กะแล้วไม่มีผิดแสดงว่าเป็นอสูรเน้นแบบรีโมทคอนโทรลไม่ใช่แบบออโต้ฮะ
เดี๋ยวก่อน นี่นายนายจะทำอะไรของนายอ่ะ
ไม่มีกติกาห้ามให้ส่งลูกไปฝ่ายตรงข้ามนี่ แถมกติกาในเกมนี้อย่าให้โจมตีเข้าใบหน้าได้ เพราะงั้นการโจมตีของฉันเมื่อกี้ถือว่าใช้ได้ แต่ถ้าบอลตกพื้นฉันก็ต้องโดนออกไปแล้ว ถ้าหมอนั่นฟื้นขึ้นมาทันก่อนเกมจบ จะให้เอาลิงดำกลับเข้ามาแข่งใหม่ก็ได้ แต่ว่าคงจะฟื้นลำบากมั้ง
ถ้าผู้เล่นโกเรนฟื้นไม่ทันแล้วเหลือผู้เล่นเป็นศูนย์ก็จะถือว่าการแข่งขันจบลงเพียงแค่นี้ระวังให้ดีกันแล้วกันอันนี้กรรมการเตือน
แบบนี้คงไม่ไหวแล้วละมั้ง
สภาพแบบนี้ต่อยฟื้นขึ้นมาได้ก็คงไม่มีเรี่ยวแรงปล่อยอสูรเนนออกมาได้อีกหรอกนะ ทีนี้ในสนามก็เหลือ3-3แต่ว่า เห็นชัดๆเลยว่าเสียเปรียบ ต้องถอนตัวออกไปแล้วตั้งครึ่งนอกสนามก็มีแค่เด็กบาดเจ็บอยู่คนเดียวแถมฝ่ายโน้นยังล้อมนอกสนามเอาไว้จะโจมตีจากทางไหนก็ได้ เรเซอร์ก็ยังฟอร์มจัดอยู่ในสนามแถมยังใช้สิทธิ์แบ็กได้อีก หนำซ้ำฝ่ายโน้นยังรับลูก rebound ได้สถานการณ์เราเสียเปรียบทุกด้านเลย เอาแล้วนะ ลูกต่อไป จะใครดีนะ เอาละ เฮ้ย
ฉันเหรอเอาไงดี เราจะรับได้ไหมเนี่ย ไม่มีทางหรอกยังไงก็รับไม่ได้ มีทางเดียวคือต้องหลบ ฮะ มันยิงลูกโค้งอย่างนั้นเหรอบิสเกต
ฮิโซกะ
บันจี้กัม
เออ
มันร้ายจริงๆ เรเซอร์มันวางแผนได้ร้ายจริงๆ แกล้งทำเหมือนจะปาบอลใส่เรา แต่กลับเล่นงานฮิโซกะกับบิสเกตที่ยืนเรียงหน้ากระดานอยู่ ไม่สิ แต่จะว่าไปแล้ว เราก็มีโอกาสที่จะโยกหลบไปทางขวาได้ แต่ถ้าทำแบบนั้น เราก็คงหลบไม่พ้นหรอก โอ้ย
ผู้เล่นบิสเกตออกต้องออกไปอยู่นอกสนาม
อะไรนะ
ก็หลบพ้นไม่ใช่เหรอ
เสื้อผ้าก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของร่างกาย อย่างนั้นใช่ไหมล่ะ
ถูกต้องนะครับ
โดนจนได้
เฮ้ยแต่เราก็นึกว่าอุตส่าห์หลบได้แล้วเชียว
ทีนี้ก็เหลือแค่2 คนละ อย่าให้มันเป็นฝ่ายได้บอลเด็ดขาดนะ
แบ็ค
อะ
ผู้เล่นก่อนขอใช้สิทธิ์แบ็กกลับลงสนามคุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้
แล้วจะสู้เขาไหวจริงๆเหรอ ดูสารรูปเขาสิ
เขาไม่ใช่เด็กธรรมดาหรอกนะ มีเด็กนั่นคนเดียวที่กล้ารับลูกบอลของเรเซอร์อย่างจังๆ
ไหวแน่นะ
อืม
บอกไว้ก่อน ห้ามทำอะไรเกินตัวเป็นอันขาด
เออ
1 บวก 1เป็นเท่าไหร่
เออ
พูดยังไงก็คงไม่ฟัง โอเค ถึงตายก็ต้องล้มมันให้ได้
ครับ
จะไหวเหรอ
ไหวอยู่แล้วนะ
มีอย่างหนึ่งที่ฉันเข้าใจแล้ว ถ้าบอลได้วนออกไปนอกสนาม ความแรงของมันก็จะลดลงไป ไม่ต้องใช้โค ใช้แค่2 นิ้วก็ยังรับได้เลย
งั้นก็แปลว่าแค่คอยระวังหลบบอลของเรเซอร์ก็จะรอดพ้นจากการเจ็บตัวได้อย่างนั้นสิ
ถูกต้องแล้วล่ะ
ถ้าทำอย่างนั้นเราก็ไม่มีทางชนะได้ดิ
ฮะ จะบ้าไง ไม่รักษาชีวิตไว้ก่อนแล้วมันจะมีความหมายอะไรอ่ะ เลือดหัวออกแล้วยังไม่หายบ้าเหรอนายอ่ะ
แล้วนายไม่ฉุนบ้างเหรอ
ฮะ
ถ้านายหลบไปทางซ้ายก็อาจจะตายไปแล้วก็ได้อะ ใช่ไหมล่ะ ฉันนะโมโหจนเลือดขึ้นหน้าเลยนะ ไม่ใช่แค่อยากจะเอาชนะเท่านั้นแต่ฉันต้องถล่มมันให้ราบคาบ
แต่มันก็น่าจะพอมีทางแหละนะ
เออฉันจะจัดการเองคิรัวนายไปยืนตรงโน้นเถอะ
ฮะ ให้ยืนตรงนี้เหรอ
เออยืนนิ่งๆอยู่ตรงนั้นแหละ แล้วก็ช่วยถือบอลเอาไว้นิ่งๆด้วยนะ
แบบนี้เหรอ
ใช่ใช่นั่นแหละอย่าขยับนะ
รู้แล้วนะ อ๋อรู้แล้ว
พร้อมนะคิรัว
เอาละ
อันเดียว
ปริมาณของออร่าแผ่พุ่งขึ้นมา
อ๋อ
เอายิงชุบ
โอ้
อ๋อ
หมายเลข13ออกถึงรับบอลได้แต่ร่างกายแต่พื้นนอกสนามถือว่าไม่เป็นผลเริ่มต้นกันใหม่ โดยทีมของกรได้ลูกจากนอกสนามนู่นเลย
เฮ้ยโย
โอ้โหสุดยอด
เย
ฮ่าฮ่า
้
เล่นงานไอ้ตัวยักษ์ได้เป็นคนแรกเลย
โถ่เฮ้ยไม่ไหวแฮะ มันยังน้อยเกินไป
ท่าทางคงยังไม่สะใจ สงสัยจะยังไม่หายแค้น
แรงอาฆาตมันแรงจริงๆฮะ
ยังหรอก แรงแค่นี้ยังล้มเรเซอร์ไม่ได้หรอก มันต้องแรงกว่านี้อีก
คิรัว
เอาละงั้นขออีกลูกแล้วกัน เล่นงานเรเซอร์ให้หงายเก๋งไปเลย
ถ้าจะล้มเรเซอร์ให้ได้ มันก็ต้องออกแรงให้มากกว่านี้
อืม
เร่ง
โอ้โห พลังเหลือเฟือจริงๆ
เลือกกีฬาผิดประเภทแล้วละมั้ง แบบนี้เขาก็มีเวลาเหลือเฟือเพื่อรีดเรนออกมาได้เต็มที่ คอยหลบให้ดีๆกันแล้วกัน
พูดเป็นเล่นไปได้
ออร่าที่รีดเร้นขึ้นมาทั้งหมด อันยีเย้า ถ่ายทอดไปที่กำปั้น รับไปเลยเรเซอร์ เป่ายิงชุบ
เสร็จสมบูรณ์ยังไงก็ไม่มีทางรับได้ ฮะ
นั่นมัน Receive
เคลื่อนทั้งตัวและแขนเพื่อสลายพลังของบอล
เก่งจริงๆ เจอเข้าไปขนาดนี้ยังสามารถแก้ได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยจริงๆ ผู้ชายคนนี้ฝีมือร้ายกาจร้ายกาจจริงๆ
มันไม่ใช่แค่คอยหลบหรือว่ารับลูกหรอกนะอ้าว อย่างน้อยคงสอนอะไรพวกนายได้บ้าง
ให้สุดยอด
ความแรงของบอลไม่ได้ด้อยไปกว่าบอลของเลเซอร์เลย แต่ว่าบอลนั่นกลับไม่พุ่งขึ้นเพดานด้วยซ้ำไป
ก็เป็นเพราะการรับบอลเมื่อกี้เนี่ยสลายพลังไปได้จนหมดนะ
ฮะมันจี้กรรม
อืม ไม่ไหวเลยนะ ต้องจับบอลให้มันมั่นด้วยรู้ไหม
กติกาบอลกระดอนผู้เล่นเลเซอร์ออกไปอยู่นอกสนาม
แบ็ค
ผู้เล่นเลเซอร์ใช้สิทธิ์แบ็กกลับเข้าสนามคุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้
ทั้งสองทีมมี3-2และใช้แบ็คไปแล้ว
สถานการณ์กลับมาเป็นของเราแล้ว
ไม่แน่หรอกนะ ฝ่ายที่เจ็บหนักคือเราต่างหาก ฮิโซกะคงขว้างบอลไม่ไหวแล้ว ไม่สิ มือขวาน่ะแค่จะถือบอลยังไม่ไหวเลย ส่วนกรก็ผนึกกำลังออกไปมากขนาดนั้น คิดว่าตอนนี้เขาก็คงจะล้าไปทั่วทั้งร่างแล้วล่ะ จะให้ขว้างบอลได้แรงอย่างเมื่อกี้เนี่ยคงทำไม่ได้แล้ว
งั้นก็แปลว่า คนที่ยังพอพึ่งได้คือคิรัวคนเดียวอย่างนั้นสิ
ไม่หรอก ตรงกันข้ามเลย
อ๋อ
ไม่แน่ว่าไม่สิไม่ผิดแน่ ในจำนวน3คนคิรัวคือคนที่เจ็บหนักที่สุด
หมายความว่าไงอ่ะ
ไหวหรือเปล่าอะกร
แต่ว่านะ สงสัยว่าคงจะขว้างได้อีกแค่ลูกเดียวเท่านั้นแหละคงต้องทุ่มสุดแรงเกิดไปเลย
ดี งั้นปิดบัญชีไปเลยนะ
เออ
อีกแค่ลูกเดียว ถ้างั้น ก็พอไหว ยังถือไหว
คิรัวนั้นน่ะตอนที่จับบอลให้ก่อน เขาไม่ได้ใช้เน้นป้องกันมือเอาไว้เกือบจะสิ้นเชิงเลย
ฮะจะบ้าเหรอแรงขนาดนั้นน่ะอย่างกับปืนใหญ่เลยทีเดียวนะ
ใช่แล้วล่ะ ก็เหมือนเขาใช้มือเปล่าจับกระสุน ที่พุ่งออกมาจากปืนใหญ่นั่นแหละ ถ้าหากว่าคิรัวใช้ออร่ามาป้องกันมือตัวเองเอาไว้ ออร่า ก็จะขัดขวางทำให้พลังหมัดของกรต้องลดลง และถ่ายทอดไปยังบอลไม่เต็มที่ อย่างน้อยๆก็เพื่อไม่ให้เป็นการขัดขวาง คิรัวจึงไม่ยอมใช้ออร่าป้องกันมือของตัวเองเอาไว้ยังไงล่ะ มือสองข้างของคิรัวจึงบาดเจ็บสาหัสยิ่งกว่ามือของฮิโซกะด้วยซ้ำไป
โอ้โห
โอ้ยเรามันแย่จริงๆทำไมถึงไม่ได้ลงไปอยู่ตรงนั้น ถ้าเป็นเราต้องทำได้แน่เราจะใช้ความเร็วแบบที่คิรัวยังทำไม่ได้ช่วงที่ก่อนอัดพลังใส่ลูกบอล เราก็จะย้ายออร่ามาป้องกันมือด้วยเทคนิคความเร็วสูงน่ะ เดี๋ยวก่อน
ฮิโซกะ ส่งบอลมานี่เถอะ
อืม
ถึงฉันจะขว้างบอลไม่เก่งก็เถอะนะ
หมายเลข2ออก ไปนอกสนาม
อ๋อยอดเลย
ทีนี้คนที่เหลืออยู่
ก็มีแต่เลเซอร์คนเดียว
ได้เวลารวมพลังแล้วล่ะนะ
ขอเวลานอกครับ
คุณเทสเกโล
อย่าดื้อดีกว่านะลุง ลุงอะเป็นนั่งพักจะดีกว่านะ
เจ็บแค่นี้เทียบกับพวกเธอแล้วมันยังจิ๊บจอย กรรมการ ผู้เข้าแข่งขันสามารถขอไปอยู่นอกสนามเองได้หรือเปล่า
ตามกติกาก็ไม่มีปัญหาหรอกแต่ถ้าออกไปแล้วเนี่ยจะกลับเข้ามาอีกก็ไม่ได้นะ
ดีเลย
นี่ลุงตกลงลุงคิดจะทำอะไรกันแน่
ไว้อธิบายทีหลัง ยังไงก็มาทางนี้ก่อนเถอะ ก่อน ถ้าเธอออกมาอยู่นอกสนาม ฉันก็จะถือบอลให้ มือสองข้างของคีรัวนะบาดเจ็บสาหัสแล้ว สภาพแบบนั้นน่ะคงช่วยจับบอลให้เธอไม่ไหวแล้วล่ะมั้ง แต่ถ้าเป็นฉันน่ะยังเปล่งออร่าออกมาจากตัวและเคลื่อนย้ายพลังด้วยความเร็วสูงได้ ฉันจะช่วยถือบอลให้ แล้วก็โจมตีเรเซอร์จากนอกสนามมีแค่วิธีนี้ที่เอาชนะได้
แบบนี้คงไม่ไหวหรอก
อืม
ทำไมถึงไม่ได้
แบบนั้นก็เท่ากับเราหนีอะสิ
นี่ยังจะห่วงเรื่องขี้ปะติ๋วอีกเหรอฮะ
อย่าฝืนดีกว่านะลุง ลุงเองก็โดนเข้าไปไม่ใช่น้อยไม่ใช่เหรอ ฉันน่ะยังสู้ไหวนะ ฉันไม่ได้เจ็บมากมายอย่างที่ลุงคิดหรอกนะ
งั้นขอดูมือทั้งสองข้างหน่อยสิ
บอกแล้วไงว่าไม่เป็นไรอะ บิสกิต
ดูสิ แบบนี้ยังกล้าทำปากแข็งอีกเหรอ
ฉันยังสู้ต่อไหว จะให้ถือสักลูกเลยยังไหวนะก่อนฉันจะถือให้เองนะ
ไม่ได้ ก่อน นายช่วยบอกเขาหน่อยสิ
อ๋อ ตกลงจะเอายังไง
ก่อนต้องให้ฉันถือบอลนะต้องเป็นฉันคนเดียวเท่านั้น ติดตามชม Hunter x Hunter ในตอนหน้าตอนรวมพลังโจมตีบันจี้กัม ก่อนเดี๋ยวฉันจะช่วยถือบอลให้เอง
ねえもしもこの世界で君と僕が出会えなかったなら、夢を信じることをきっと僕は知らないままでいたんだ。 Thank you best of my friend.
近づいてる旅立ちの時、別れてゆくそれぞれの道、君は教えてくれた。どんな時でも笑ってゆくこと。ねえ、もしもこの世界で君と僕が出会えなかったら、夢を信じることをきっと僕は知らないままでいたんだ。Thank you, best of my friend. 居心地のいいそんな場所にずっといても、微笑みさえ雲のように消えてゆく。この激しい風の中で立ち止まっていることなどできないのさ。夢を描くだけで走り出さなければ何も始まりはしないから、明日には何が待ち受けているのか今は知らない。確かめたい。希望のかけらをポケットに詰め込み、空の彼方へ行こう。